สวัสดีครับ ผมนาย ธีรภัทร ไชยสาร รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกุญแจสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่า ทุกคนมีความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จนั้น ไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มีกุญแจความสำคัญที่ทำให้เดินไปถึงจุดนั้นได้ กุญแจแรกคือ การวางแผนที่ชัดเจน การรู้ว่าธุรกิจของคุณไปในทิศทางไหนสำคัญมาก หากคุณไม่สามารถทำกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนได้ ก็ยากที่จะคาดหวังให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า คุณรู้ว่าคุณต้องการไปที่ไหนในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าครับ กุญแจที่สองนะครับ การสร้างทีมแข็งแกร่ง ธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องของตัวของคุณคนเดียว แต่เป็นการรวมพลังจากทุกคนที่มีความสามารถรอบตัว การเลือกคนที่มีทักษะแตกต่างกัน จะช่วยให้คุณมีให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ และพาธุรกิจไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่มีทีมที่ดี จะทำให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้หรือไม่ครับ กุญแจสุดท้ายนะครับ คือความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้ ไม่มีทางลัดของธุรกิจทุกความสำเร็จที่ต้องผ่านความพยายาม และเรียนรู้จากการความผิดพลาด หากวันนี้คุณล้มเหลว อย่าท้อครับ เพราะมันคือบทเรียนที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าครับ หากคุณมีแผนที่ชัดเจน ทีมที่แข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ คุณก็มีสิ่งที่จำเป็นในการสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ อย่ารอให้พร้อมจงเริ่มทำวันนี้และเติบโตไปพร้อมกับธุรกิจของตัวเองครับ ขอบคุณครับ